ในปี สองพันหนึ่ง ได้มีหนังเรื่องหนึ่งครองใจผมมาก และดูมันหลายๆรอบเลย แต่ทั้งที่มันเป็นหนังผี หนังเรื่องนั้นก็คือ ปอบหวีดสยอง เป็นหนังผีที่มีความตลก มีความฮา และมีกิมมิคของตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปย้อนวันกันเลยดีกว่า เรื่องราวของหนังเริ่มต้นที่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ หมู่บ้านสามโคตร จังหวัดร้อยเอ็ด ชาวบ้านและหมอผีได้ร่วมมือกันปราบและสะกดวิญญาณของผีปอบตนหนึ่งไว้ในหม้อ และนำไปถ่วงลงน้ำเพื่อให้วิญญาณตนนั้นไม่สามารถออกมาอาละวาดได้อีก แต่ใครจะรู้ว่าในอีก เจ็ดสิบ ปีต่อมาจะเกิดเหตุความสยองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาที่หมู่บ้านสามโคตรจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ เพื่อทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน มาสร้างลานออกกำลังกายให้ชาวบ้าน ซึ่งนำทีมโดยทอม วู กระทิง นิดหน่อย เบล ฟ้า พิมพ์ และน้องเกิร์ล ดาวมหาลัยที่ใครเห็นแล้วต้องกระเจียวซิ่ง หลังจากที่พวกเขาได้อธิบายให้ชาวบ้านฟังว่าพวกเขามาทำอะไร จู่ๆก็มีลุงขี้เมาเดินมาบอกพวกเขาว่า
สุขภงสุขภาพไม่ดีที่ไหน เดี๋ยวพวกเองอยู่ไปนานๆ แล้วพวกเองจะรู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันถูกสาป
พูดยังไม่ทันจบ ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ชาวบ้านพาตัวลุงออกไป แล้วบอกให้พวกนักศึกษาเนี่ยไปพักผ่อนกัน หลังจากไปพักได้ไม่นาน เจ้าแว่นกระทิงของเราเนี่ยก็ได้เกิดปวดเยี่ยวขึ้นมา เลยชวนเพื่อนๆออกไปเยี่ยว หลังจากแข่งเยี่ยวไกลกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เลยทำใจดีสู้เสือเดินไปดู พวกเขาก็พบกับหญิงสาวที่นั่งขูดมะพร้าวอยู่ แต่พอมองให้ดี โอ้แม่เจ้า นั่นมันยายแก่ในหมู่บ้านนี่ พวกเขาเลยพากันกลับเพื่อที่จะไปพักผ่อนกันต่อ แต่แว่นกระทิงเจ้าเดิม มันเลยเถิดจากปวดเยี่ยวเป็นปวดขี้ซะนี่ แต่คราวนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้ไปกับมัน มันเลยออกอุบายควักเงินจ้างให้ไป สุดท้ายทุกคนก็ต้องยอมไป พอถึงห้องน้ำหลังจากที่มันหย่อนตูดไปไม่ทันไร มันก็ต้องตกตะลึง เพราะมีตุ๊กแกนับสิบอยู่ในห้องน้ำที่มันขี้ ก็ทิ้งมันถึงกับขี้หดตดหายเลยทีเดียว ช็อกและเงียบหายไปเลย เพื่อนๆเลยถีบห้องน้ำดูว่ามันเป็นอะไร พอถีบไปจนห้องน้ำพัง ก็พบกับไอ้แว่นกระทิง นั่งช็อกอยู่ และมีตุ๊กแกไต่เต็มตัวเต็มไปหมด เช้าวันต่อมา พวกนักศึกษาก็ทำกิจกรรมกันปกติ แต่พระเอกของเราก็ดันไปเห็นลุงขี้เมาเมื่อคืนนี้อีกครั้งหนึ่ง จึงเดินไปถามลุงว่า ลุงที่พูดเมื่อกี้น่ะหมายความว่าไง ลุงเลยตอบมาว่า
ที่นี่มันมีผีปอบ
พระเอกจึงปล่อยลุง เพราะคิดว่าลุงเมาและเพ้อเจ้อ ตกกลางคืน หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปล้างเนื้อล้างตัว พวกพระเอกก็ได้ทำการแอบดูน้องเกิร์ลที่กำลังอาบน้ำด้วยชุดขาวบางเฉียบ จนกระเจียวของพวกมันเนี่ยตรงพร้อมพุ่งเหลาเลยทีเดียว ด้วยความอิจฉาของอีเบล เลยเอาราวจับสะพานกระแทกกระเจียวของพวกมันไป จนอีเบลเนี่ยโดนพวกมันลุมกระทืบ แต่ทันใดนั้นเอง แผ่นไม้ที่พวกมันยืนอยู่ก็เกิดหักขึ้นมา และได้ตกลงไปในบ่อน้ำซึ่งมีหม้อสะกดวิญญาณของผีปอบอยู่ จึงทำให้หม้อนั้นแตก และวิญญาณของปอบก็ได้หลุดออกมา จนไปสิงร่างน้องเกิร์ล จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของความสยองอีกครั้งหนึ่งในรอบ เจ็ดสิบ ปี ตัดภาพมาที่มหาลัยน้องเกิร์ลที่ถูกผีปอบสิงก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเกิร์ลได้ไปอ่อยเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิสันและได้ไปออกเดทกันเกิร์ลได้เต้นยั่ววิสันบนกระโปรงรถและไปต่อฉากเสียวกันต่อข้างในโดยที่วิสันไม่รู้เลยว่าชะตูดเอ้ยชะตาของมันกำลังจะขาดทันใดนั้นเองน้องเกิร์ลก็แปลงร่างเป็นปอบควักไปที่ตูดของวิสันและทำการกินตับวิสันเป็นที่เรียบร้อยวิสันถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วผู้พระเอกก็ไปถามอาการของวิสันว่าเขาเป็นยังไงบ้างหมอก็บอกว่าตับของวิสันเนี่ยทำงานผิดปกติเหมือนคนไม่มีตับตัดมาอีกเหตุการณ์หนึ่งมีไอ้โรคจิตหน้ากากโกสเฟสขโมยชั้นในในหอผู้หญิงและโทรมาเยาะเย้ยด้วยความสะใจ ทอมที่เป็นพระเอกเริ่มสงสัยอาการของน้องเกอร์ว่าเธอโดนผีปอบสิงมาจากหมู่บ้านแน่ๆเขาเลยไปหาข้อมูลในห้องสมุดและได้นำมาบอกเพื่อนๆที่กำลังนั่งเล่นกันว่ากูว่าน้องเกิร์ลโดนผีปอบสิงมาจากหมู่บ้านว่ะเพื่อนของเขาไม่มีใครเชื่อเลยแม้กระทั่งในห้องเรียนที่อาจารย์กำลังพูดอาการของวิสันอยู่ทอมก็ตะโกนออกไปว่าเป็นผีปอบครับผมว่าวิสันโดนผีปอบกินตับจริงๆแน่นอนครับไม่มีใครเชื่อเขาเลยและพากันหัวเราะเยาะเย้ยทอมแต่ทอมก็ยังคงเชื่อแบบเดิม แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อไอ้วูเพื่อนรักของทอมได้ไปออกเดทกับน้องเกิร์ลและเมนูที่เธอสั่งก็ล้วนแต่เป็นเมนูตับทั้งนั้นหลังจากที่กินตับบนโต๊ะกันเสร็จแล้วเกิร์ลและวูก็พากันไปกินตับบนห้องต่อจังหวะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มทอมก็โทรมาเตือนวูเรื่องน้องเกิร์ลหลายต่อหลายรอบบอกว่าน้องเกิร์ลเนี่ยเป็นผีปอบแน่นอนให้ระวังตัวไว้ด้วยความฉุนของเธอไม่ได้กินตับสักทีน้องเกิร์ลเลยแปลงร่างเป็นผีปอบไล่ควักตับให้วูแต่มันก็ยังหนีออกมาได้แค่โดนข่วนไปที่หลังหนึ่งทีและโชคดีของมันที่มีรถกระบะผ่านมาพอดีเลยเกาะไว้ได้ทันไม่งั้นเลยวูโดนกินตับแน่ๆน้องเกิร์ลเธอได้กินตับชายในมหาลัยไปเรื่อยๆทั้งไทยฝรั่งขาหื่นก็โดนเก็บเรียบนักข่าวเลยมาทำข่าวที่มหาลัยว่าเด็กที่นี่เป็นโรคตับติดต่อกันทั้งมอพระเอกจึงไปแปะประกาศว่าน้องเกิร์ลเป็นผีปอบโปรดระวังตับของท่านไว้แต่อาจารย์นั้นมาเห็นเข้าพอดีเลยด่าและไล่ไปแกะป้ายประกาศออกให้หมดพอพระเอกออกไปเลยทำให้เรารู้ว่าอาจารย์ที่ปกป้องน้องเกิร์ลเนี่ยเพราะน้องเกิร์ลกำลังกินไอติมให้อาจารย์อยู่นั่นเองหลังจากนั้นทั้งสองก็เล่นฉากสยิวเอาน้ำแข็งลูบหลังอย่างอาจารย์ดาราน้องเกิร์ลไม่รอช้าเมื่อได้จังหวะเธอก็ทำการล้วงตูดอาจารย์ทันทีอาจารย์ขาหื่นโดนกินตับเป็นที่เรียบร้อยเหยื่อรายต่อมาคือไอ้โกสเฟสโรคจิตขณะที่มันกำลังขโมยชั้นในผู้หญิงมันก็ดันมาเจอกับน้องเกิร์ลในชุดผ้าขนหนูน้องเกิร์ลเลยแก้ผ้าโชว์ไปหนึ่งทีจากนั้นมันก็โดนล้วงตูดกินตับเรียบร้อยแต่ที่พีคคือคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากโกสเฟสโรคจิตนั่นก็คือไอ้กระทิงไอ้แว่นขี้แตกตอนต้นเรื่องนั่นเองต่อมาพระเอกได้มาคุยเรื่องน้องเกิร์ลกับเพื่อนๆจนเพื่อนเริ่มเชื่อและพากันติดตามเพื่อดูว่ามันคือความจริงหรือไม่แต่พวกเขาก็ต้องตะลึงเมื่อได้เห็นเต็มสองตาว่าน้องเกิร์ลกำลังควักตูดชายคนหนึ่งอยู่พวกเขาเลยกรี๊ดออกมาทำให้น้องเกิร์ลรู้ตัวและไล่ล่าพวกเขาจนพวกเขาจนมุมและกำลังจะโดนกินตับเป็นยกแก๊งจู่ๆก็มีชายดำปริศนาโผล่มาท่ามกลางสายฝน เขามีชื่อว่าพี่คง พี่คงได้ทำการเป่าถุงยางใส่ปอบจนมันแตกทำให้ผีปอบปลิวและหายไป และพี่คงได้ให้ของติดตัวกับพวกพระเอกไว้ป้องกันตัว หลังจากแยกย้ายกันทุกคนในแก๊งก็ถูกไล่ล่าจากผีปอบ จนทุกคนเนี่ยต้องหนีมารวมกันในที่เดียว แต่ก็เอาผีปอบตัวนั้นไม่อยู่ หนีไปซ่อนที่ไหนก็หนีไม่พ้น พอเข้าตาจนจริงๆ พระเอกเลยหยิบถุงยางที่พี่คงให้ไว้มาเป่าจนแตกทำให้ผีปอบในร่างน้องเกิร์ลกระเด็นไป และอุ้มร่างน้องเกิร์ลที่หมดสติมาหาพี่คงที่บ้าน พวกเขาได้เจอกับแม่ของพี่คง ซึ่งคนแสดงก็ไม่ใช่ใครเลยครับ ไอคอนของหนังผีปอบนั่นเอง พี่คงได้ทำการตรวจสอบน้องเกิร์ลและพบว่าผีปอบไม่ได้อยู่ในร่างของน้องเกิร์ลแล้ว จึงทำให้ภารกิจตามล่าผีปอบของแก๊งทอมได้เริ่มต้นขึ้น พี่คงได้ให้อุปกรณ์สุดล้ำไว้สำหรับการล่าผีปอบ และมอบกล้องในการสแกนผีปอบว่าสิงอยู่ในร่างใครอีกด้วย จากนั้นพวกเขาจึงได้ไปตามหาผีปอบในงานปาร์ตี้ของมหาวิทยาลัย เบลได้เห็นว่ามันไปสิงร่างหญิงอ้วนคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทันการ มันได้ทำการย้ายร่างไปร่างอื่น งานเลี้ยงดำเนินต่อไปด้วยความสนุกสนาน แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมีร่างผู้ชายคนหนึ่งตกลงมาจากเพดาน ผู้คนได้แตกตื่นกัน ทันใดนั้นผีปอบก็แสดงตัวออกมา ฟ้าได้ทำการวิ่งตามล่ามันจนเกือบโดนทำร้าย แต่ทอมได้มาช่วยเธอไว้ทัน ทอมได้ยิงจนผีปอบหมดสติและหนีไป เหตุการณ์นี้ทำให้ทอมได้รับบาดแผลที่แขน จนทำให้เกิดเป็นฉากเลิฟซีนขึ้น แต่ก็โดนขัดจังหวะซะนี่ ตัดมาที่วูกับพิมพ์ที่กำลังคลานอยู่ในท่อระบายอากาศ จนหลงทางแล้วมาเจอเข้ากับพี่ช่างซ่อมท่อ ทั้งสองเลยถามทางพี่ช่าง แต่ก็ได้มาซึ่งฉากที่แสนจะอึดอัด
น้องน้องคลานคลานไปทางนี้ มันจะมี ทางแยก น้องเลี้ยวซ้าย แล้วจะเจอทาง แคบๆน้องค่อยๆค่อยๆ แทรกแทรกตัวไป
วูกับพิมพ์เลยตัดสินใจแยกทางกัน คนซวยก็ดันเป็นไอ้วูอีกแล้วที่เจอ มันได้โดนผีปอบไล่กินตับ แต่ก็หนีมาได้อีกตามเคย ทุกคนมารวมตัวกันอีกรอบ ไม่ทันไรผีปอบก็โผล่มา ไอ้วูที่เพิ่งหนีมาได้ จึงยิงแบบไม่ยั้ง ใส่เต็มแม็ก ราวกับเกลียดแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน จนผีปอบสลบไป พวกเขาจึงนำร่างผีปอบมาวางไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง และให้ฟ้ากับพิมพ์เฝ้าไว้ ระหว่างที่ผู้ชายกำลังไปซ่อมสายไฟกัน เบลได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ และฟ้าก็ตามไปอีกคนหนึ่ง จึงทำให้พิมพ์เฝ้าร่างนั้นอยู่คนเดียว ด้วยความกลัว พิมพ์เลยเอาปืนจ่อร่างผีปอบนั้นไว้ ฟ้ากลับมาและเห็นว่าร่างนั้นมันกำลังจะฟื้นขึ้นมา จึงบอกให้พิมพ์ระวัง แต่วิญญาณผีปอบนั้นได้พุ่งทะลุร่างพิมพ์เข้ามาสิงร่างฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ตัดภาพมาที่พวกผู้ชาย ฟ้าที่ถูกผีปอบเข้าสิงได้มาเรียกทอม บอกว่าจะมีอะไรคุยด้วย ทันใดนั้นฟ้าก็เต้นยั่วยวนทอม แบไต๋เลยนะครับว่าฉากนี้ผมชอบที่สุดในเรื่องเลย แบบว่าโคตรจะเซ็กซี่เลยนะครับ คนที่แสดงเป็นฟ้าในตอนนั้นนี่แบบ สุดยอดมากๆอ่ะฮะ กลับมาที่เรื่องกันต่อ ฟ้าพยายามจะกินตับทอม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ทางวูกับเบลก็ได้ไปดูที่ห้องเก็บร่างผีปอบ แต่ก็เจอกับพิมพ์ที่นอนสลบอยู่ และร่างนั้นก็ไม่มีผีปอบสิงอยู่แล้ว เบลและวูเลยรีบไปช่วยทอม จึงทำให้ผีปอบในร่างฟ้าโกรธและเผยตัวออกมาในร่าง full power ทุกคนจึงวิ่งมารวมตัวกัน และเจอพี่คงที่อุ้มร่างพิมพ์อยู่ พวกเขาจึงล่อผีปอบมาที่ห้องไฟ พี่คงได้ทำการเริ่มสวดคาถาอาคม จึงทำให้ผีปอบกลัว และกำลังจะหนี พวกผู้ชายเลยไปช่วยกันจับไว้ พี่คงได้ให้อุปกรณ์กับทอมไปแปะไว้ทั่วร่างกายของปอบ รวมถึงจุดสำคัญอย่างหัวนมนมด้วย กระแสไฟฟ้าวิ่งไหลผ่านร่างกายของปอบ และพี่คงได้ทำการนำวิญญาณของผีปอบมาใส่ไว้ในซีดี ฟ้าที่หมดสติและเปลือยกายอยู่ ทอมก็ได้เข้าไปอุ้มร่างเธอไว้ ฉากนี้ถึงกับทำให้เบลเนี่ยขอเลิกเป็นกระเทยเลยทีเดียว พวกเพื่อนๆของทอมก็พากันอยากได้ฟ้า แต่ทอมก็บอกว่า
ไม่ได้เว้ย นี่แฟนกูนะเว้ย
เป็นอันจบเรื่อง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังปอบหวีดสยองเรื่องนี้ ใครเคยดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ